นะตัวนี้ก็ลงไปเจ็บหน่อย
แล้วแต่ครับนำเลยครับ
นี่นี่นี่มานี่มานี่
ฮะไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย ลงมาจำลงเหอะแต่ขาหักกรอบสองข้างแล้ว
อุ้ย เลือดกูไหลด้วย
ปั๊มยาเดี๋ยว
เลือดกูไหลต้องอกกูตายไหน
มีนี่วะล่ะ อันนี้ทิ้งไปละ
นั่งบอกไม่ตาย
ก็ก็ไม่ตายอะลงมาไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตายอะไรวะ
มันก็ไม่ตายจริง
อะไรของมึงวะ
มันไม่ตายไอ้เหี้ยปกติมันไม่ตายไปมันก็ไม่ตายจริงเห็นปะล่ะแต่มันเลือดไหลไป เลือดไหลไม่นับในในสมการอะ เฮียสิง
อุ้ยอย่าเดินตัดปืนดิน้อง
บอสบอส
มีปะ
มีคนวิ่งมาไอ้สิง
เอเอฟเจป่ะ
เฮ้ยกูเห็นละกูเราไปไม่ถึงแน่เลยวะ
ไอ้ที่เรามองเราทำไมข้างบนอะเอ๊ะด้านบนนั่นอะมันยิงพวกกูอะมันมองพวกกูแล้วมันยิงใส่พวกกูอะไอตัวด้านบนอะน่าจะไอ้เหี้ยนั่นมันอะ
ระวังแล้วเว้ยระวังแล้วเว้ย
ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจใครมัน ไม่เลงกูจะไม่เฮียอะไร นี่มึงหลับก่อนเลยสัตว์ ยิงกูเลยไอ้สัตว์หลับก่อนเลยมึงอะ นาย กูลุกกูลุกไปถึงสองวินาทีไอ้เหี้ยกูเกือบกลับลงมานอน ขวัญเอ้ยขวัญมา เฮ้ยโหอยากได้มาเลยว่ะแต่เอาจริงเอาเลย
เอาหมดเลยดิเอาเอาไปหมดซะฆ่ากูซะฆ่ากูซะ เอาฆ่ากูซะฆ่ากูซะฆ่ากูซะ
อยากได้มา
ฆ่ากูซะฆ่ากูซะเอา
ไปก็ไปอีบสิอย่าเวลาไม่ดัน
โอ้ฆ่ากูแม่เอาฆ่ากูเอาฆ่ากูเอา เอาไปเลยเอาไปซะเอาไปซะเอาฆ่ากูเอาโอ้
ไอ้
ฆ่ากูซะเหี้ยความสัมพันธ์หกปีไม่เคยมีให้กัน อยากได้นู่นอยากได้นี่ เหี้ยมีเงินสิบกว่าล้านไอ้เหี้ยเอาไปซะเอาไปแม่ฆ่ากูแม่ยิงกู บักสัตว์เอ้ยฆ่ากูซะ
ไปเลยปะสั้น
ข้างบนได้ป่ะ
เม็ดเดียวพอ
ถ้าเกิดกูตายเมื่อกี้นะกูบอกเลยนะ ความสัมพันธ์ที่มีทั้งหมดอ่ะเป็นศูนย์ นู่นไกลๆอ่ะ
เฮ้ย
เข้าป่าไปแล้ว
นี่
เฮ้ยที่นี่เดินมาแย่งกูไอ้สัสคือเล็งไปแล้วนะเว้ย
ไม่ได้เห็นชื่อบอกไว้เลย
ขี้โมย
อันนี้ใครพูดอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะบอสเหรอ
อ่ะ
อุ้ย
เอ้ยไอเด็กกูเออ นี่ไงไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเพิ่งทักเองนะเว้ยตานี้เองอ่ะ กูเพิ่งทักแบบตานี้อ่ะ
ไม่คือแม่งโรคจิตนะเว้ยแม่งวิ่งมาแล้วมามองหน้ากูอะมึงคิดว่าไงอะ
เฮ้ยเนี่ยไอ้คนทิ้งเพื่อน ทิ้งกลับบ้านกันเลย
ไม่เป็นไรบ๊ายบายขอให้โชคดี
ไอ้ไหนไปด้วยกันไหน
กูจะเอาของส่ง quest มึงอยู่ไหนกัน
ไปด้วยกันเลยไหนหาตอนใหม่หาใหม่ก็ได้หรอกโอ้
เฮ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้อยู่ไหนอ่ะ
เออ
มีปืนมาละมีปืนไปวัดมันเปล่า
เวดา
แม่งชวนกูถือปืนเข้าวัดอะคิดว่าไงวะ
อืม
มีปืนในวัดกับกูเปล่ามีสักที่ไหนคนอย่างเงี้ย
โอ้ยใครยิงกู
เกือบแล้ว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 
มึงปัญญาอ่อนไอ้ควายนี่
<laughs>
เราไม่มีตัวชม
พยายามหาคนอื่นมาลงด้วยไหม
โดน พี ดี อาร์ ยิงปกตินะอุ้ย
กูเห็น
สวยละขึ้นเหนือ คนยิงใส่ โอ้ยเราโหแล้วมึงมายืนก้มหัวบังกูอีกโอ้โหขอบคุณมากสิงไอ้เหี้ยรักเลยว่ะเย็ดแม่
โอ้ยเหี้ยเซิร์ฟเซิร์ฟ
ไป
<laughs>